สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี บ่าวเอทุกคนทุกท่านนะครับผม
โอ้ยนี่นะแนวมันอยากหัว
เอา มื้อนี้ ไอ้เพิ่นว่ามีงัวสิเปิดราคานะครับ พี่น้องเป็นงัวคอกนะครับ ผมเป็นงัวคอกบ้านๆเลยนะครับ พี่น้องเพิ่นว่ามีพ่อพันธุ์อนาคต ใกล้ได้ทับแล้วนะครับ พี่น้องแล้วก็มีเมียสาวอีกเมียหนึงนะครับ ผมไอ้เพิ่นจะเปิดราคานะครับ ผม เดี๋ยวพาไปคุยกับเจ้าของเพิ่นจักหน่อยนะครับ พี่น้อง เอาครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาอันนี้ ชื่อว่าหยังครับผม
ผมบอก
แบนครับ
โป้งครับโป้ง
เอาไอ้โป่งนะครับ ผมพิกัดนี่ของเฮาอยู่ไสครับคอกงัวเฮา
อยู่ กิโลเมตรที่ยี่สิบห้าครับถนนสาธารณกาฬสินธุ์
เอาถนนสหัสสหัสขันธ์กาฬสินธุ์นะครับ พี่น้องถนนสองสองเจ็ดเนาะ
ครับ
เอาผู้ใดใกล้ๆตลาดผู้ดินแล้วครับพี่น้องไปบ่ถือมากใดก็โทรหาไอ้เรานะครับ ผมเบอร์เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจนะครับ ผม เอาเบิ่งตัวแรกน้อยๆเนาะ เป็นอนาคตอนาคตพ่อพันธุ์นะครับ พี่น้องเป็นลูกไส้พ่อใดครับ
ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับ
ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก ใบหลอดบ่ทันมาเนาะ
ครับมีใบเกิดด้วยครับ
ใบ เพิ่นมีใบเกิดอยู่นะครับ พี่น้อง ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับ พี่น้องอนาคตพ่อพันธุ์แล้วครับ ผมเปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
เกิดได้เจ็ดสิบครับ
เปิดไว้เจ็ดหมื่นนะครับ พี่น้องเอาผู้ใดอยากได้อนาคตพ่อพันธุ์แล้วครับ ผม แข้งใหญ่ๆแบบนี้นะครับ พี่น้องผู้ใดอยากได้นะครับ ผม เจ็ดหมื่นส่วนสูงหลายเหมือนนี้ครับ
ร้อยห้าสิบสี่ครับ
ร้อยห้าสิบสี่บวกนะครับไอ้เราวัดแล้วนะครับ พี่น้องตะหนอกตรงขาหนาดีแล้วครับ พี่น้องผู้ใดอยากได้อย่างสี่นะครับ
หัว
ผม
หัววันนั้นถึงสองปีครับ
ง้อพระท่านถึงสองปีเนาะ เอา งามๆแล้วครับพี่น้องไข่เสมอดำๆมึงสี่แล้วครับเอาผู้ใดอยากได้นะครับ ผมอนาคตพ่อพันธุ์มาเปิดเอาอยู่คอกกันบ้านนะครับ พี่น้อง ผู้ใดอยากได้
เอาไปคุ้มฝูง
เอาไปคุ้มฝูงหรือว่าเอาไปทับเอาเนาะครับเนาะ เอาไปทับ หลายๆนะครับ พี่น้องเอาไปแบบ เสื่องพันธุ์นะครับ พี่น้องผู้ใดมีรถมีล่านะครับ ผมอยากได้หรือว่า พี่น้องหลายคนอยากได้ไปคุ้มฝูงนะครับ ผมเอาเอาอย่างสี่แหละครับ ผม งามๆอย่างสี่แหละครับ เจ็ดหมื่นบาทต่อรองเลยเนาะครับ เอา เจ็ดหมื่นต่อรองได้แล้วครับ พี่น้องราคาห้องนะครับ ผมต่อรองกันเอานะครับ พี่น้องโทรมาสอบถามหรือว่ามาต่อรองเพิ่นได้นะครับ พี่น้อง เอาหรือว่าผู้ใดไปบ่ถือมาบ่ได้จังใดก็โทรหาอ้ายเรานะครับ พี่น้องเส้นทางไปสะดวกมากง่ายนะครับ ติดสีเลี่ยนแล้วครับพี่น้องเอาเบิ่งวันไทยจังซี่แหละครับ ผม งัวจึงเชื่องนะครับงัวใหญ่เป็นงัวผู้ที่เชื่องดีนะครับ พี่น้องแข้งขาใหญ่นะครับ ผู้ใดอยากได้พ่อพันธุ์หรือว่าแนมหาอยู่นะครับ พี่น้อง สนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นเอานะครับ พี่น้อง ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกงามๆแล้วครับ ผม เอาย้อนเสียงมาครับพี่น้อง ถ้าย้อนเสียงเบาเอกขออภัยนะครับ ผม แข้งขาดีเบิดแล้วครับพี่น้องสภาพเล็บก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ พี่น้องงัวใหญ่ๆอย่างสี่นะครับ ผม วัวใหญ่ๆเชื่องๆแบบนี้นะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้สายพ่อพันธุ์นะครับผม เอาเบิ่งบั้นหลังเพิ่นจักหน่อยนะครับประทัดหลังดีนะครับพี่น้อง เอา เพิ่นผูก ข้อสันๆไว้จักหน่อยนะครับพี่น้อง เอาบั้นท้ายดีๆปล่อยหางสวยๆจังซี่แหละครับผมเป็นวัวคอกบ้านๆเลยนะครับพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อให้เรามานะครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวต่อไปนะครับพี่น้องเป็นแม่สาวนะครับผม มาชมแม่สาวบดอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง แม่สาวบดบดแล้วครับผม บ่มีตำหนิเนาะครับตัวนี้เนาะ เอาวัวไม่มีตำหนิแล้วครับพี่น้อง
บ่มีตำหนิหยัง
ส่วน ส่วนสูงตัวใดครับ
ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกนี่แหละครับสิบนี่ละ
เอา ก็สามร้อยสามสิบห้าบวกนี่แหละพี่น้องบวกลบจักหน่อยนะครับเพราะมันบ่ได้วัดนะครับพี่น้อง
บวกลบนี่ละ
ราคาเปิดไลฟ์วันไหนครับ
จะได้ เปิดไว้สามสิบสาม
เปิดไว้สามหมื่นสามพันนะครับพี่น้องเอา
ต่อรองได้
เอาต่อรองได้เบิดมือแล้วครับพี่น้องผู้ใดอยากได้จังซี่นะครับผม
บทบท
แม่สาวบดบดนะครับผม เอาใกล้สิผสมแล้วครับพี่น้องอายุก็สิประมาณสิบสี่ สิบห้าเดือนแล้วครับผมแม่สาวจังซี่นะครับผมนิสัยเชื่องๆนะครับผมผู้ใดอยากได้ไปกินหญ้านะครับพี่น้อง สามหมื่นสามพันนะครับเพิ่นห้องไว้นะครับผม วัวไม่มีตำหนิเลยนะครับพี่น้อง ราคาห้องต่อรองได้นะครับพี่น้อง สำหรับอันนี้มันเป็นคอกบ้านๆนะครับพี่น้องบ่ได้ผ่านมือในห้อยทั้งใดนะครับผมบอยกับพามาทั่วเบิ่งนะครับไอ้เพิ่นว่าเพิ่นจะเปิดราคานะครับผมก็ได้พาพี่น้องมาเบิ่งราคาคอกบ้านๆจังซี่แหละครับพี่น้องมันยังบ่ได้ผ่านมือในห้อยนะครับผมถ้าผ่านมือในห้อยไปแล้วมันก็สิเป็นเบียด สี่หมื่น ไปนะครับพี่น้อง มันก็สิหนักพี่น้องเกษตรกรบ้านเฮานะครับผมมาเอาจังซี่ครับเอาไปต่อยอดต่อรองเอา ต่อรองกับอ้ายเพิ่นเบิ่งนะครับพี่น้องหน้าสวยๆแบบนี้แหละครับผม ใบหูจับโบดเข้มดีนะครับพี่น้อง
เบิ่งจิ้มแน่เบิ่งจิ้มแน่
เอา ไม่มีตำหนิแล้วครับพี่น้องหาตำหนิบ่ทันพอแล้วครับผมปล่อยหางก็สวยนะครับพี่น้อง บั้นท้ายดำๆแบบนี้แหละครับผม ใครกำลังมองหาอยู่นะครับพี่น้องเอาผู้ใดกำลังมองหางัวบดนะครับผมสู่ราคางัวแดงบ่ไหวนะครับพี่น้องผู้ใดสู่ราคางัวแดงบ่ไหวก็มาเอาจังซี่ครับผม เอา โอ้บ่อยว่า ร้อยสามสิบห้าบวกได้อยู่ดอกพี่น้อง ไผ่เพิ่นยกดีนะครับผม หนังก็ถือว่าหนังหนาดีนะครับพี่น้อง งัวนี่ออกจากฝูงมาเลยบ่อย
แม่นครับ
เอาเพิ่นซื้อออกจากฝูงมาเลยนะครับพี่น้อง
หัวบ่ทันได้แต่งหยัง
เอา งามดีแล้วครับพี่น้องบาดยางบาดเหินบ่มีปัญหาแล้วครับผม ประกันตำหนิให้นะครับพี่น้อง เอาโทรมาต่อรองแล้วก็ ให้ส่งให้ก็มีบริการส่งได้เนาะ
ครับผม
มีบริการส่งให้แล้วพี่น้องโทรมาต่อรองสอบถามเพิ่นแล้วก็ ส่งราคากันนะครับพี่น้อง งามๆจังซี่แหละครับห้องไว้ราคาก็บ่แพงนะครับพี่น้องนี่แหละพี่น้องคอก เกษตรกรบ้านเฮา มาจับต้องเอาจังซี่มันก็สิบ่แพงนะครับเพราะว่ามันบ่ได้ไปผ่านมือในห้อยนะครับพี่น้องถ้าผ่านมือในห้อยไปแล้วเพิ่นก็สิบวกกำไรเพิ่มนะครับพี่น้องบวกค่ารถค่าลาของเพิ่นนะครับพี่น้อง สวยๆแบบนี้แหละครับผม รีบมาเอาเลยนะครับพี่น้อง เอา บั้นท้ายดำๆจังซี่นะครับนิสัยเชื่องๆนะครับพี่น้อง งัวเชื่องดีบักคักนะครับพี่น้อง ปล่อยหางสวยๆแล้วครับผม เอา เอาสุดท้ายท้ายสุดนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อให้เรามานะครับพี่น้องเบอร์บ่าวเอขึ้นมาให้แล้วนะครับผม เอาสุดท้ายท้ายสุดกับบ่าวเอขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องคือเก่านะครับผมฝากกันเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามไว้นะครับพี่น้อง เพื่อมีสาระดีๆความรู้ดีๆนะครับพี่น้องบ่าวเอจะมาลงให้อยู่ในช่องนี้นะครับพี่น้อง เอา สุดท้ายท้ายสุดนะครับผมบ่าวเอใกล้โป่งนะครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ